มาะเหมาะเหมาะเหมาะเออเหมาะพี่ฟิล์มขึ้นขี่หลังเร็ว ขึ้นขี่หลังหน่อย สุพรรษาโชว์อ้อนอ้อนพี่ฟิล์มให้พระอาจารย์ดูนะครับโอ้โห น่ารักมากเลย อ่า นี่ก็ไม่ได้เป็นการทรมานช้างแต่อย่างใดนะครับผม ช้าง ช้างกับคนผูกพันกันนะครับ
อาณาจักรงานที่คือมงคล
นี่เล่นกันครับโอ้โห
ว่าเป็น
น่ารักมากพี่กับน้อง
นี่คือเรื่องกูว่าสิมามาง่ายแล้วกูสิขาดนั่งรถ
สวัสดีครับ
โอ้คนเป็นที่
สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆนะครับที่รัก ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับผม
มา มา ไปคิดไปเดินคนนี้ โอ้
วันนี้ ก็มี พระอาจารย์นะครับผม มาเยี่ยมน้องสุพรรษาด้วยนะฮะ
โอ้
อ่า น้องฟิล์มอ่าบริการพระอาจารย์หน่อยเออ
โอ้
สุพรรษาน่ารักจังเลย มีหยอกด้วยเหรอลูก
เพิ่นแพงอันนางอันนี้ล่ะ
อ่า
นางอันฟิล์มนี่ล่ะ
ครับผมพี่สาวเพิ่นเอ่ยเพิ่น
แพงน้องฟิล์มผู้ใดต้องก็บ่ได้อัน อี
ครับ
อันนั้นเอาให้มึงมื้อนั้นโอ้ย
พระอาจารย์ไทยหลายๆรถครับผม
ไปไปไป
อ่ากอดน้องฟิล์มด้วยโอ้ อ่าหันมาหาพระอาจารย์หน่อยเร็ว มาถ่ายรูปหน่อยสุพรรษา หันมาลูกหันมา
อันแบบนี้จักปีแล้วเนี่ยฮะ
ห้าปีครับผม
โอ้
ว้ายน่ารักมากเลย
งามเลยรอ
อยู่วัดใดครับพระอาจารย์
อำเภอเรนู
อำเภอเรนูจังหวัดนครพนมบ่
อืมอำเภอเรนูนคร
เคยมาจักเที่ยวแล้วครับอยู่นี่
ไม่ได้เข้ามาจักเทื่อ
อืม เทื่อแรกหรือบ่นี่
เทื่อแรกเลย
ครับผม
เห็นแต่แต่เขาคลิปที่เอาอันที่วิดีโอมาให้เมืองมันก็เออนี่ผมไปเมืองให้
<laughs> ครับนี่แหละสุพรรษาครับ ช้างหวงคน หวงพี่สาว
บอกมาให้รูปหน่อย โอ้ยมันจะไปย่านอย่างเดียวนี่
เออทายทาย
ได้แล้วได้แล้ว ถ้าเราเหยียบมันสิดังแอกเลยดอก
พระอาจารย์ทายให้เพิ่นได้ด้วยนะให้เพิ่นยืนน้ำไอ้เจ้าของสร้างเพิ่น
น้องเรากดติดตามให้กด กดกดอันนั้นกดกล้องเลย
เออเขาไปยืนกับน้องฟิล์มเลยครับคนละข้าง
อันนี้
อ่านั่งเรียกพี่เข้าไปหน่อยยืนคนละข้างครับผม อ่า
ได้แล้วหลวงพี่เอาแล้วบ่มันแล้วบ่เนาะ
นะครับโอ้นี่ครับ
นะไปนู่นฮะ เอาไปโซ่กันได้ไหมฮะโอ้มาสุรินทร์ก็ได้มาอ่านเมืองสร้างอยู่แล้วสู
ครับผมบนสูงเออ
เมืองสร้าง ถ้าถ้าเจ้าอยากบวชเจ้าก็ต้องมาจ้างมัน
ได้ครับได้ได้ได้
จ้างไปเด้อบอมเด้อ เอาให้มันยิ่งใหญ่เนี่ยอำเภอเรณูหมดเด้อ
กอด <laughs> กอดพี่สาวอีก
ว่า
เขาติดครับเขาติด ติดพี่สาว อ่าเยี่ยมชมข้างในได้ด้วยครับผม
ไม่ชื่อนะ
มาครับนี่มายังมาเบิ้งทางนี้เนี่ยก็ได้ครับนี่
เป็นยังไงเนาะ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 
นี่ครับ
เมื่อแล้วไทย ลงยูทูบอะไรวะ
อ้าว
อ๋อ
โชว์ใหญ่เลย
เอาไปครับ เอาไปครับหัวไปดู
ยืนมองนี่ก็ได้ครับนี่ยืนตรงกลางนี่ได้เห็นสร้างหลายๆเชือกไทยเอาเลยครับ
เอาเร็วเร็วเร็วหวังเร็ว
ครับระยะนั่นแหละครับผมอ่า อ๋อเอ้ยเอ้า พระอาจารย์ ได้แวะมาเยี่ยมที่บ้านนะครับวันนี้ก็ได้เก็บภาพสวยๆมงคล อ่า
โอ้ยเต็มหัวคนนั่งดูเฮ้ยปอกเลย พูดนะ
สิริมงคล อ๋อ
เอาซื้อกล้วยมาให้เราเนาะ
อ่า มียักษ์น้อยมีกำไลมีต้นอ้อนะครับ
อือเพิ่นเพิ่นดื้อเด้
ยักษ์เอ้ยยักษ์
ดื้อได้อีพอเอ้ย กับมงคลที่เป็น
อ่าสุพรรณษาอ้อนแล้ว
อืม
อันนี้เพิ่นอ้อนนี่ครับนี่ เออเหมาะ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 เออเหมาะพี่ฟิล์มขึ้นขี่หลังเร็ว ขึ้นขี่หลังหน่อย สุพรรษาโชว์อ้อน อ้อนพี่ฟิล์มให้พระอาจารย์ดูนะครับโอ้โห น่ารักมากเลย อ่า นี่ก็ไม่ได้เป็นการทรมานช้างแต่อย่างใดนะครับผม ช้าง ช้างกับคนผูกพันกันนะครับ
อาณาจักรงานพิธีมงคล
นี่เล่นกันครับโอ้โห
ว่าเป็น
น่ารักมากพี่กับน้อง หนึ่งเดียวในโลกนะครับ ช้างติดคน
ตอนนี้
สุพรรษากับพี่ฟิล์ม
งานงานแต่ง
ดูเขาอ้อน เขารักกัน พี่ฟิล์มลองนั่งขาสิลูกนั่งขาสิ ขาหน้าไม่ไม่ขาหน้าขาหน้านั่งเหมือนถ่ายรูปอ่ะ นั่งลงเออ เออนั่นแหละ action หน่อยพี่ฟิล์ม action หน่อยเร็ว กดไลค์หน่อย จ้าโอ้ยน่ารักจังเลยสุพรรษากอดกอดด้วย พรรษากอดพี่ฟิล์มหน่อย กอดกอดกอดเออหนูต้องฝึกนั่งอย่างนี้ลูก ให้เขาชิน เออ
โอ้
น่ารักมากครับน้องสุพรรษากับพี่ฟิล์ม
หาสีกับซองกันบ่
มีการอวด
ว่าใส่
โชว์นะครับโชว์ความน่ารักให้พระอาจารย์ได้ชมด้วยนะครับผม อ่านี่ครับ งวดหลังจังมาผ้าญาติโยมมาขี่สร้างครับผม
เดินล่างก่อน
มีขี่สร้างน้ำดีครับนี่
ว่า
ครับผมมีขี่สร้างน้ำ
เอ้าไปเมื่อกี้แม่บอม
เดี๋ยวงวดหลังก็ได้ครับงวดนี้ไม่ได้เตรียมพร้อมเลย
ที่นั่นน่ะเจ้าบอมกันกันว่าอะไรกัน
อ่าขี่สร้างก็มี
ว่าแล้วก็แล่นแข่งกันกับอันสุพรรษานี่
ครับ
พอเห็นถึงแล้ว
เอาสุพรรษากอดพี่ฟิล์ม กอดได้ลูกกอดหน่อย
มาทีหลังเราต้องโทรถามก่อนโทรหา
ครับแม่นครับโทษถามก่อน
จังอันนี้มันจังบ่ยาก อันนี้จับจูดปันบังไฟมึงยโส
ครับมีงานแห่งานหยังก็เอาไปแห่ก็ได้ครับผม ไปเบิ้งข้างหลังบ่
เฮ้ย
ไพรงาม
โอ้ยไอ้ง่ายไงน่ะ
บ่ไพรงามไพรงาม พุ่นอยู่ข้างหลังพุ่น
โอ้บ่ได้
แจ้ปามแจ้ไปพระอาจารย์เอสมยีลาไพรงามเนอะย่างไปเลยครับผม ย่างไปเลยครับได้ได้เบิ้งหลายๆเชือก พอใหญ่เพิ่นตกมันอยู่ครับไปเบิ้งไพรงามกันก็ได้ครับผม
นั่นบ่
ครับ
โอ้โห โอ้ โอ้ยอย่าไปใกล้เด้อบอมเว้ย
ตกมันตกมันเบิ่งไก่บ่ได้ตัวนั้น
โมโหลายอยู่ไส
ตัวนี้บ่เป็นหยัง
โมโหลายอันนี้เพิ่นเป็นหยังสัก ของโยมนี่มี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 จะเชือกแต่ของโยม
นี่แหละครับมี เจ็ดแปดเชือกนี่แหละ เอา เอา เอาโปล อ่าเดี๋ยวได้กินเดี๋ยวได้กิน
อ่อยบ่ขึ้นมา
ยาครับผม
สักสีนั่น
ตัวนี้เพิ่น สิบหกปี สร้างนุ่ม พ่อใหญ่ตกมันก็ ชมห่างๆนะครับตอนนี้ ครับพระอาจารย์ คันสะดวกย่ำใดก็มาขี่สร้างกันได้เด้อครับเด้อ
เออเออเดี๋ยวอันสิโทรมาถามมึง
ครับ
อ่าอันมาทางนี้สิพา
เพราะว่า ช่วง
โยมมาแวะเยี่ยมแวะชม
ช่วงนี้บ่ทันได้เตรียมพร้อม คันว่าสะดวกอยากมาเที่ยวก็มาขี่สร้างก็ได้ครับบ้านสร้าง SRITHAPTHAI ครับผม
สำคัญแต่อันนี้แหละอันโควิดนี่นี่ ลำบาก
ครับเดี๋ยวก็หายแล้วล่ะครับหายแล้วก็จังมาขี่ ครับผมสำหรับคลิปนี้เราก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับพระอาจารย์มาเยี่ยม ครอบครัว SRITHAPTHAI นะครับวันนี้ เดินทางมาจากนครพนมนะครับ ก็ดีใจนะครับที่ได้มาเยี่ยมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เราด้วยนะครับผม ในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ